คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในอัปเดตใหม่นะฮะก็คือมีนะครับผม2ตัวนะครับที่จะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับก็คือเอาจริงๆเรื่องเงินก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับทุกคนครับเรื่องการได้เงินแต่ละ wave เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนไปดูว่าระหว่างตัวใหม่นะครับผมที่เป็น Salesman นะครับผมหรือว่า Escanor นะครับที่เป็น4ดาวนะครับผมกับ Bulma ว่า2ตัวเนี้ยตัวไหนอ่ะมันดีกว่ากันนะครับ Escanor เนี่ยมันจะให้ตังค์นะครับผม Bulma ก็จะให้ตังค์เหมือนกันก็เอาเป็นว่าวิดีโอเนี้ยมันเป็นวิดีโอที่จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ2ตัวนี้แหละนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขอทำการเร่งนะครับผมจนกว่าผมจะมีเงินนะฮะมีเงินโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมจะมาพาทุกคนมาดูนะครับว่า Bulma นะครับ Bulma 4ดาวนะครับ stat เป็นยังไงนะฮะคือถ้า Bulma เลเวล1นะครับผมเลเวล1มันจะให้เงินอยู่ที่50นะครับในเลเวล1นะแล้วถ้าเกิดเลเวล1อัพเต็มเนี่ยนะครับอัพตันแล้วนะครับมันก็อยู่ที่ 1,400 นะครับ 1,400 ต่อ1 tower ตันนะถ้า Bulma ตันอะโอเคต่อไป Bulma เวล80นะครับผม base อยู่ที่50แล้วมันก็จะให้เงินสูงสุดตอนอัพเต็มเนี่ยอยู่ที่ 2,395 นะครับอัปเกรดทั้งหมด4ครั้งค่าคอร์สโดยรวมทั้งหมดอยู่ที่ 5,825 นะครับผมอันนี้คือ stat นะครับผมอันนี้คือ stat ของ Bulma นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูตัวใหม่นะครับผมก็คือ Salesman นะครับที่ก็ Salesman นะครับผมมันก็อยู่ในประเภทของเงินเหมือนกันนะครับคือ base มันจะให้อยู่70เลยนะครับนะฮะแล้วก็พอเลเวล1อัพตันเนี่ยมันจะให้อยู่ที่ 1,585 อันนี้ก็จะเยอะกว่า Bulma ขึ้นมานิดหน่อย ต่อมาคือเวล80นะครับ base ก็คือ70เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิด80แล้วอัปเกรดจนตันเนี่ยมันก็จะให้ทั้งหมด 2,711 นะครับผมก็เอาเป็นว่า 2,712 แล้วกันอัปเกรดเท่ากันนะครับอัปเกรดแค่4ครั้งนะครับแล้วก็โดยรวมทั้งหมดคือมันเยอะกว่านะครับมันเยอะกว่าประมาณ500นะมันเยอะกว่าประมาณ500ก็คือใช้เงินเยอะประมาณนั้นนะครับผมทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมแล้วกันเราจะไปเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะฮะตั้งแต่เลเวล1นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับผมเราจะเอา Salesman นะครับวางก่อนนะครับตรงนี้นะฮะอันนี้คือ Salesman นะครับราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่300นะครับผม320แล้วพอ1 wave เนี่ยมันจะให้ทั้งหมด70 per wave อัปเกรดใช้275นะครับเรามาดูทาง Bulma บ้างดีกว่า Bulma นะครับผมมีแอนิเมชันด้วยนะครับยกมือบกมือนะฮะค่าคอร์สอยู่ที่300นะครับอันนี้คือถูกมากแล้วก็มันจะให้เงิน50 per wave นะครับก็คือจะน้อยกว่า Salesman 20นะครับผมแต่ Salesman คือมันจะแพงกว่าเรามาอัปเกรดกันดีกว่า อัปเกรด275ครับ มันจะให้เป็น156 per wave นะครับผมแล้วก็ดูฝั่ง Bulma บ้าง Bulma 275 136 per wave นะครับมันจะเยอะกว่า20นะครับเยอะกว่า20นะต่อมาเรามาอัพ Salesman ครับ800นะครับทุกคน800จะให้438 per wave อ่ะอันนี้750อัพไปจะได้435 per wave อันนี้คือมันจะพอๆกันแล้วเห็นไหม มันจะพอๆกันแล้ว Bulma กับ Salesman Salesman จะเยอะกว่า3แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ย Salesman จะอัพเยอะกว่านะครับผมก็คือ250อันนี้จะ 1,500 นะครับจะเยอะกว่า250สำหรับ Salesman โอเคเดี๋ยวเราอัพทาง Salesman ก่อนดีกว่า Salesman นะครับ175นะครับ พออัพไปมันจะให้1,122 per wave เรามาฝั่งนี้จะให้ 1,077 per wave นี่นะครับอันนี้คืออัพขั้นที่3แล้วนะครับเห็นว่ามันเยอะกว่า50 Salesman มันเยอะกว่า50แพงกว่าด้วยประมาณนี้นะครับเรามาอัพทาง Salesman ดีกว่า Salesman 3,200นะครับผม 3,200 อัพไปเลยปุ๊บจะให้ 2,662 per wave อ่ะเรามาดูทาง Bulma มั่งอัพนะครับ จะให้ 2,360 มันจะเยอะกว่า300นะครับทุกคน อันนี้ก็เอาไป คิดดูแล้วกันนะครับว่าอันไหนดีกว่ากันมันเยอะกว่า322แต่คือมันจะขายได้แพงกว่าเนาะมันจะขายได้แพงกว่าประมาณ160นะครับทุกคนประมาณนี้นะอันนี้ประมาณนี้สำหรับ สองอันนี้นะครับผมทุกคนก็ใครคิดเห็นยังไงระหว่าง Salesman นะครับแล้วก็ Bulma เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะและอย่าลืมที่จะกดไลค์ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมอาจให้ทุกคนนั้นลองดูนะว่าอันไหนมันดีกว่ากันผมลงทุนอัพมัน80นะครับผมก็คือ Escanor เนี่ยผมได้5ดาวมาใช่ป่ะผมอัพแม่ง80เลยแล้วผมไม่รู้ว่า Escanor 4ดาวเนี่ยมันจะให้เงินด้วยผมก็เลยไปลงทุนครับฟาร์มตัว EXP มาทำให้มัน80นะทุกคน โอเคไหมอันนี้คือผมมุมานะมากคือผมฟาร์มแบบมัน80แล้วก็ให้ทุกคนได้ดู ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครชอบยังไงอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับงั้นเอาไปงี้เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูโอเคมาดูกันครับทุกคนครับเรามาดูฝั่งของ B บ้าง B คือ Bulma แล้วก็ แท็บ 3 ที S คือ sell base อยู่ที่ base ซื้อนะครับผม base ซื้อ Bulma อยู่ที่300ใช่ไหมทาง Salesman ซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ครับ Salesman ซื้อ320ต่างกันเท่าไหร่ Salesman แม่งแพงกว่านะครับผมแพงกว่า20ถ้า Salesman มานี่ Salesman อัปเกรด มันจะให้ Bulma ครับ Bulma ให้บวก50 wave ครับบวก50 wave ส่วนทางนี้จะบวก 70 wave นะครับ70 wave 70 wave ส่วนพอเราบวกคือ S นี่ครับต่อมา Bulma อัปเกรดอยู่1ครับผมอยู่1 2 5 ผมนั่งเขียนนะครับให้ทุกคนนั้นได้ดูนะมันจะเพิ่มอยู่ที่ 302 B คือ Bulma S คือ Salesman นะครับบวกลบกันโอเคไหมเรามาสรุปกันนะครับผมระหว่าง Bulma กับ Salesman นะครับเริ่มต้นคือ Bulma ซื้อมานะครับ300นะครับแล้วจะให้ per wave อยู่ที่50นะครับส่วน Salesman เริ่มต้นซื้อมาคือ320แต่ว่าจะให้ per wave คืออยู่ที่70นะครับผมก็คือ Salesman จะให้เยอะกว่า20นะครับแต่ก็จะแพงกว่า20ต่อมาอัปเกรดขั้นที่1ของ Bulma นะครับ275นะครับ Bulma จะให้136นะฮะส่วน Salesman อัปเกรดขั้นที่1นะครับ275นะครับแต่ว่าจะให้เงินอยู่ที่156 per wave นะฮะซึ่ง Salesman จะให้เยอะกว่า20ต่อมา Bulma นะครับผม Bulma อัปเกรดขั้นที่2นะครับใช้750จะให้ per wave อยู่ที่435นะครับส่วน Salesman จะอยู่ที่800นะครับผมอัปเกรดขั้นที่2คือ800จะให้เงิน per wave อยู่ที่438คือ Salesman แม่งเยอะให้เยอะกว่า3ซึ่ง เอาจริงๆคือไม่ได้ต่างเลยตรงนี้คือจุดตรงนี้ไม่ได้ต่างนะครับต่อมา U3 นะครับอัปเกรดขั้นที่3ของ Bulma ใช้เงิน 1,500 นะครับให้เงิน per wave อยู่ที่ 1,077 ส่วน Salesman อัปเกรดขั้นที่3แต่ว่าจะให้เงิน per wave อยู่ที่ 1,122 นะจ๊ะก็ Salesman จะให้เยอะกว่า 50คุ้มเปล่าวะเนี่ยอันรู้สึกมันไม่ค่อยคุ้มแล้วโอเคช่างมันอัปเกรดขั้นที่4 Bulma ใช้ 3,000 นะจะให้เงินทั้งหมด 2,360 ส่วนทาง Salesman เนี่ยอัปเกรดครั้งที่4เนี่ยใช้เงินทั้งหมด 3,200 นะฮะแต่ว่าจะให้เงิน per wave ที่ 2,662 นะครับ Salesman จะให้เงินเยอะกว่า 302 ซื้อทั้งหมดเนี่ย Bulma เนี่ยถ้าเกิดรวมอัปเกรดรวมซื้ออะไรเงี้ยมันจะอยู่ที่ 5,825 นะฮะอันนี้เงินทาง Bulma นะอันนี้คือฝั่ง Bulma ส่วนฝั่ง Salesman มันใช้ทั้งหมด 6,345 ซึ่ง Salesman ใช้แพงกว่า 500 นะครับแต่ว่าจะให้เงิน per wave ที่เยอะกว่า300 302 ตอนอัพเต็มอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนแล้วกันเอาเป็นว่าไปลองคิดดูแล้วกันว่าระหว่าง Bulma นะครับระหว่าง Bulma กับ Salesman นะครับทุกคนชอบอันไหนก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะไม่ได้มีอะไรมากมายอยากให้ทุกคนนั้นได้รู้ว่า สองตัวนี้นะครับผมเป็นตัวผลิตเงินเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะให้เงินเยอะกว่าแล้วก็ใช้ค่าอัพคือเงื่อนไขมันจะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าอยากฟังความคิดเห็นทุกคนนะครับว่าอันไหนมันดีกว่ากันซึ่งส่วนตัวคือผมใช้อันไหนก็ได้ครับเอาจริงๆคือผมสามารถใช้อันไหนก็ได้ นะฮะมันแล้วแต่ช่วงแล้วกันคือถ้าเน้น wave ยาวผมว่าอันเนี้ยน่าจะคุ้มกว่าแต่ถ้าเกิดเน้นแบบเนื้อเรื่องอันเนี้ยน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าเงินบางทีมันจำกัดอะนะอันนี้ก็แล้วแต่คนครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยไว้เจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย